เคยไหมไปกางเต็นท์ที่ไหลปวดหลังทุกที
นี่เลยแผ่นรองนอนที่ชาวแคมป์ทุกคนต้อง love
แผ่นรองนอนหนาสามเซนจาก Mobi Garden มีดีไงไปดูครับวันนี้ผมก็จะมาตามหาแผ่นรองนอนที่ใช้กับ
สวัสดีกัน
cot เต็นท์สักตัวนะเจอเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นแผ่นรองนอนจาก
ก็มาครับ
Mobi Garden หนาสามตัวเนี่ยน้องที่ร้าน
ตัวนะครับ
SC เขาก็แนะนำนะครับว่าใช้งานง่ายมากนะครับตัวนี้เป็นแผ่นรองนอนที่พองลมอัตโนมัตินะครับก็แค่เปิดวาล์วทิ้งไว้ประมาณ
วิธีการใช้
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับตัวแผ่นก็จะพองลมขึ้นเองอัตโนมัตินะใครที่มีพวกเครื่องปั๊มลมเนี่ยสามารถใช้เครื่องปั๊มลมช่วยได้นะครับก็จะทำให้แน่นขึ้นไปอีกนะครับใครที่ไม่มีเครื่องปั๊มลมเนี่ยเราสามารถใช้ปากเป่าช่วยได้นะครับก็จะทำให้พองเร็วขึ้นไปอีกครับโอเคเรียบร้อยครับพอพองเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเวลา
หรือว่า หรือใคร ครับ ได้เวลา
test นะครับอันนี้ผมก็ลองนอนดูนะครับก็นุ่มมากเลยนะครับว่าตัวสามเซนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับช่วยให้หลังเราเนี่ยไม่ต้องรับภาระเยอะนะครับเวลาเราไปนอนเตียง
ต้องบอก
cot นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวแผ่นรองนอนเข้าไปในตัว
โอเค
cot นะครับก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยนะครับพอใส่แผ่นรองนอนแล้วก็จะนอนสบายขึ้นไปอีกนะข้อดีที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวแผ่นรองนอนคือมันจะมีหมอนมาให้ด้วยนะครับเราไม่จำเป็นต้องพกหมอนเลยนะครับเยี่ยมครับ
ข้อ ยอดเยี่ยม
combo นี้แผ่นรองนอนหนึ่งตัวกับเต็นท์ cot หนึ่งอันนะครับสุดยอดครับโอเคเรียบร้อยครับใครที่สนใจแผ่นรองนอนตัวนี้ก็สามารถติดต่อที่ร้าน
โอ
SC Camping หรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้เต็นท์ cot เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับกับแผ่นรองนอนตัวนี้ครับ